สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้นะครับผมจะมาถอนเหรียญ TRX นะครับ เว็บไซต์ที่ผมขุดมา ก็นานพอสมควรนะครับผม ชื่อ bitland Pro นะครับ เว็บนี้ผมเคยถอนออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นถอน Litecoin นะครับ กดบวกนะครับ ด้านบนขวานะครับ ไปดูประวัตินะครับ ไปดูประวัติการถอนนะครับ นี่ครับที่เป็นขีดๆตรงนี้นะครับ เหมือนสัญญาณเสาโทรศัพท์นะครับ เลื่อนมานะครับ ตอนนั้นผมถอนนะครับ 0.03654 นะครับ ก็ถอนไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ <coughs> ผมไม่ได้ลงทุนนะครับเว็บนี้นะครับผมก็คือขุดฟรีมาตลอดนะครับ ผมก็มากดรับโบนัสนะครับ ทุกชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเพิ่ม hash rate ให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมจะ มาถอนเหรียญนะครับผม TRX นะครับผม มาดูการถอนเลยนะครับ การถอนกดไปที่ถอนนะครับ TRX นะครับ เขาบอกว่า ขั้นต่ำ200 นะครับ <coughs> ใช้เวลาประมาณ 10-6 ชั่วโมงนะครับ ยอดที่ถอนนะครับ กดตอนนะครับผม 244.18 นะครับ เขาบอกว่าคุณสามารถถอนได้โดยไม่ต้องฝากนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็กระเป๋านะครับผม จะมาเอากระเป๋านะครับผมใน Faucet Pay นะครับ ล็อกอินเข้ามานะครับ ก็ TRX นะครับ ไปที่ ตรงนี้มันต้องฝากเข้าเนาะ เงินฝากครับ ตรงนี้นะครับ กด Copy ตรงนี้ไป มาที่แอปนะครับ กดวางตรงนี้เลยนะครับ ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ TRDF มันจะหักไปประมาณ 2 TRX นะครับท่านผู้ชม จากนั้นกดการถอนเลยนะครับ การถอนเงินเลยนะครับ ตรงนี้ก็รอนะครับท่านผู้ชม ผ่านไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม มันขึ้นกาถูกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันถอนไม่ได้ท่านผู้ชมครับ เนี่ย ถ้าถอนได้มันต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันให้เติมเงินหรือเปล่านะ ตรงนี้ถึงจะถอนได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ หากต้องการไปยังระดับต่อไป คุณต้องฝากขั้นต่ำ1 ดอลลาร์ สรุปคือเว็บนี้นะครับถอนไม่ได้นะครับ ครั้งที่2ถอนไม่ได้นะครับ ครั้งแรกถอนได้นะครับ มัน เหมือนกับว่ามันจะให้เติมตังอะไรประมาณนี้นะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราขุดไปนะครับแล้วก็มา reinvest ตรงนี้นะครับผมก็คือเอาเงินไปลงทุนนะครับผม มันอาจจะถอนได้นะครับ อันนี้ ก็ไม่ชัวร์นะครับผมใครที่ถอนรอบที่2รอบที่ตอนที่3ได้นะครับ ก็มาคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ แต่ สำหรับสายลงทุนก็อาจจะถอนได้อยู่นะครับ ใครสายลงทุนก็มาคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับเผื่อท่านอื่นก็จะได้ มีแนวทางนะครับผมว่าสมควรที่จะไปยังไงต่อนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย